ส่วนละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่าแบบ teaser คือแบบ มันแซ่บมาก
อืม
เป็นการเจอกันครั้งแรกของแมทภีรนีย์นะคะ และน้องไมกี้นั่นเองกับหวานรักต้องห้ามค่ะ แฟนๆ ช่อง สาม คนไหนที่คิดถึงผลงานการแสดงของแมทภีรนีย์นะคะ ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะนี่เป็นการกลับมาแสดงละครในรอบ ห้า ปีของเธอ แถมยังได้ประกบกับพระเอกรุ่นน้องรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ อย่างไมกี้ปณิธานที่ครั้งนี้จะมาพลิกบทบาทครั้งสำคัญเลยค่ะ พร้อมสลัดบทบาทของฉัตรเกล้าในละครขวัญฤทัยไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ แถมยังเสริมทัพความแซ่บซีดด้วยนักแสดงมากความสามารถอย่างพี่มาช่า พี่ดอมเหรกูลนะคะ พร้อมด้วยทีมนักแสดงอีกมากมาย ถือว่าละครเรื่องนี้นี่เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ เพราะตัวอย่างที่ปล่อยออกมามันก็คือแซ่บเหลือเกิน ซึ่งหลายคนก็คงจะงงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าสี่เศร้าใดๆที่ยิ่งดูก็ยิ่งสับสนมาก และดูเหมือนว่าพ่อลูกที่รับบทโดยพี่ดอมกับไมกี้เนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงคนเดียวกันซะด้วย ความรักที่ดูเหมือนเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุอะเนาะแล้วสิ่งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั่นเองนะคะ ฝากด้วยกับหวานรักต้องห้าม ติดตามผ่านหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus เลยค่ะ